สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงธัญพรชูรัตน์ วันนี้หนูจะพามาดูกลุ่มทอผ้าไหมของบ้านดอนงัวค่ะ เชิญเลยค่ะ แม่สวัสดีค่ะคุณแม่เฮ็ดอาชีพกลุ่มหยังคะ
จ้า กลุ่มทอผ้าไหมจ้า
คุณแม่ชื่อว่าหยังคะ
คืออำนวยวันทองดีจ้า หนูอายุเท่าไหร่จ้า
หนูอายุเก้าปีจ้า
อุ้ยทำไมเก่งจัง
คุณแม่เฮ็ดอาชีพหยังคะ
อาชีพทำนาแล้วก็ทอผ้าจ้าอาชีพเสริมจ้า
อ๋อจ้า มีประวัติความเป็นมาของกลุ่มจั่งใดจ้า
อ๋อจ้าเฮาก็เฮ็ดมาตั้งแต่เริ่มตั้งแต่ปู่ย่าตายายเฮาพุ่นล่ะลูกหลาบัดนี้ก็มีทางอั่นพัฒนาชุมชนเพิ่นให้งานมาต่อเติมให้เงินมาอั่นเป็นทุนเป็นไหมเป็นด้ายกับนี่ล่ะจ้า
จ้า
กับคุณครูกศนเพิ่นให้มาแหน่เพิ่มเข้ามาได้ได้มีงานทำเพราะบ่ได้ว่างงานแม่ลูกหลา
คุณแม่มีสมาชิกกลุ่มจักคน
ยี่สิบห้าคนจ้า
มีวิธีเฮ็ดจั่งใดแหน่จ้า
อ๋อขั้นตอนติลูกหลาขั้นตอนก็กวักไหมกวักด้ายกวักไหมกวักด้ายแล้วก็เฮาก็มาเฮ็ดตัวนี้เฮาก็มาคนอันนี้เขาเอิ้นเครือหูกจ้าอันนี้เขาเอิ้นลายมีผู้มัดมีอยู่ทางพุ่นจ้ามัดมีเฮาสิมีอุปกรณ์มีสีน้ำย้อมเฮาก็ขึ้นไปทอเป็นลายจ้านี่ก็มากวักนี่ล่ะก็ขึ้นไปทอเป็นลาย
แม่นจ้า ก่อนสิมาเป็นเส้นด้ายต้องเฮ็ดจั่งใดจั่งสิมาเป็นเส้นด้ายจ้า
อ๋อเส้นด้ายเอาเส้นไหมซะเนาะ
จ้า
จ้าเอาเส้นไหมเฮาเลี้ยงไหมจ้าเลี้ยงมอนแม่ปลูกมอนเลี้ยงไหมจ้าเฮาก็มาเลี้ยงแล้วก็เฮาก็มาสาวเป็นเส้นแล้วเฮาก็มาทอเฮาก็นี่แหละลูกหลาพุ่นพุ่นผลงานของแม่ไปดูไปพุ่นน่ะเส้นไหมอ่ะไปไปเบิ่งแม่สิพาไปเบิ่งต้องกางมุ้งให้เพิ่นอีหล่าเขามาเบิ่งนำยายบ่มาดูเคยเห็นบ่เขามาลูกเขามาแมงวันที่เข้าของยายแมงวันเขาบ่ได้เด้อลูกจ้ามันนอนสามจ้าอีหล่าย้านบ่เฮาก็เฮาก็อันพ่อพ่อพ่อมันนอนสี่แล้วมันก็สุกสุกกับตัวมันจะเป็นแดงๆเฮาก็ไปเก็บใส่จอใส่จอพูนบัดนี้มันเป็นฟักเขาเอิ้นฟักหลอกเรียบเตมันมาออกลูกเป็นเป็นผีเสื้อไงเคยเห็นบ่เป็นดักแด้ก่อนแล้วก็เฮาก็เอาแนวไว้เอาแนวไว้มันก็มาเป็นผีเสื้อมันก็ออกไข่ถ้าออกไข่แล้วมันก็สิมาอาทิตย์หนึ่งมันก็สิมา มันก็สิมาแตกเป็นตัวตัวเล็กๆอ่ะ เคยเห็นไหมตัวเล็กๆเออ มันก็มาอาทิตย์หนึ่งมันก็มานอนนอนหนึ่ง อาทิตย์ที่สองก็นอนสองนี่อาทิตย์ที่สามแล้วมันนอนสาม จ้าอีกอาทิตย์หน้ามันก็สินอนใหญ่เออนอนสี่มันนอนใหญ่ อันนี้มันก็สิสุกม่อนมันก็สิเศร้าเด้บัดนี้เออมันก็สิเศร้าม่อนมันก็สิสุกมันก็สิออกมาเป็น ไหนเนาะฟักหลอกหลีบฟักหลอกหลีบอยู่พุ่นเอาแนวไว้มันก็เป็นไข่บัดนี้ก็ หมู่เฮาสิสาวเฮาก็สาวเป็นเส้นไหมจ้าเฮาสาวเป็นเส้นไหมเฮาก็มาทอ มาลงสีมาดองมาหยังนี่ล่ะจ้าอยู่พุ่น พอมันสุกเฮาก็เก็บใส่จออีกประมาณ ห้าห้ามื้อเฮาก็มาสาวไหมที่มันที่มันทำทำทำรังแล้วนั่นน่ะ อันใดที่เฮาสิเก็บไว้ถ้าเอาแนวเฮาก็เอาไว้จักห้อยจักห้อยเฮาก็เอาถ้าเฮาอยากได้หลายเฮาก็เอาสองห้อยสองร้อยสามร้อยฟักจังซี้อันภูมิปัญญาบ้านเฮาแม่จ้าปลูกปลูกม่อนไว้ปลูกม่อนไว้แล้วก็ เออเอาใส่เฮ็ดคือยายนั่นลูกเออเฮ็ดคือยายปกไปคือยายนั่นลูกล่ะ เออนั่นล่ะบ่ต้องฉีกก็ได้ลูกอ่ะปกไป อืม
โอ้ยคือได้เกียร์มอน
ตรงนี้คือคือมัดมีจ้านี่แหละไปคนมีเอาเส้นเอาเส้นไหมไปคนมีแล้วก็มามัดจ้า อันนี้เพิ่นเอิ้นลายอันพระเจ้าหลานเธอสิริวัณวลีจ้า จ้าลายขอมีขอ อีหล่าเฮ็ดเป็นบ่
พอจ้า
เดี๋ยวอีหล่ามาหัดนำยายเด้อ จ้าตรงนี้ตรงนี้เก็บสีแล้วเหรอจ้าแก้มีแล้วก็สิไป ขึ้นตำอยู่เทิงกีจ้า อยู่เทิงอยู่เทิงอันกงกับแมนจ้า อันนี้มีดอกแก้วจ้ามีประจำอำเภอวรบือจ้า อันนี้มีประจำอำเภอเฮาจ้ามีมีลายดอกแก้วจ้า อันนี้มีคุณตาคุณยายเพิ่นนงเนาะ <laughs> จ้า
มื้อนี้หนูขอบคุณคุณแม่ที่ให้ความรู้หนู หนูสิเอาความรู้นี้ไปต่อยอดของหนูเด้อค่ะ
จ้า
ขอบคุณค่ะ
จ้าเรียนหนังสือเก่งๆเด้อตัวเร็วๆเด้อมาอยู่นำยายเด้อจ้า